เป็นของขวัญวาเลนไทน์ที่เก๋ตั้งใจทำให้ คุณบุคะเก๋ทำเป็น
ทำเป็น
ผมพี่เก็บช่วงตรงนี้ให้ไหมจะได้
น่าเริ่มเครียดแล้วครับพี่เก๋
ทำไม่ได้เหมือนครูล่ะไม่ยอม
ทำเป็น
งานอาร์ตค่ะงานอาร์ตพร้อมคะพร้อมต้องดีใจนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ แฟนๆ รายการ Chollada Channel ของเก๋นะคะ ต้องถือว่าสุขสันต์วันแห่งความรักนะคะ และนอกจากนี้นะคะ ต้องบอกวันนี้เนี่ยที่เราออกอากาศที่เก๋นั่งคุยแบบนี้นะคะ คือวันที่ 19 กุมภาพันธ์นะคะ นอกจากเป็นเดือนแห่งความรักแล้ว พรุ่งนี้วันที่ 20 กุมภาเนี่ยก็ถือว่าเป็นวันครบรอบนะคะ การแต่งงานของเก๋เนี่ยครบรอบ 1 ปีเต็มแล้ว ถือว่าเก๋เนี่ยทำหน้าที่ภรรยานะคะมา 1 ปีเต็มแล้วเลย เวลาผ่านไปเร็วมากๆเลยอย่างโกหกเลยเนอะยังจำความรู้สึกแบบความประทับใจนะคะ แล้วแบบรอยยิ้มน้ำตา ทุกวันนี้นี่เวลาไปดูย้อน EP แบบที่เก๋ทำมาแล้วนะ Mrs. Chollada นะคะแบบ The Bride to Be แล้วก็มีทั้ง KPE Wifey ด้วยนะคะ ก็ถือว่าเป็นการเดินทางความรักของเก๋มาตลอด แต่ที่สำคัญนะคะ วันแห่งความรักแบบนี้นะเก๋ก็นึกถึงแบบสมัยเราเป็นแฟนกันเนอะไหมคะมันก็จะมีความทรงจำมีเรื่องราวให้ยิ้มนะคะ แล้วก็เรียกว่ามีของขวัญชิ้นพิเศษเนี่ยที่เก๋อยากจะมอบให้ ซึ่งอย่างที่บอกนะคะว่า EP นี้เนี่ยเก๋ก็ทำเนี่ยขึ้นมาเนี่ยนอกจากจะเป็นของขวัญนะคะที่ตั้งใจจะให้พร้อมแล้วเนี่ยเก๋ตั้งใจอีกหน่อยเก๋จะย้อนมาดูนะคะว่าใน YouTube ของเก๋เนี่ยมันก็เป็นความทรงจำครบรอบ1ปีเต็มของเก๋นะคะ ส่วนเรื่องเล่าความรักของเก๋เนี่ยเป็นยังไงแล้วก็เก๋ขอสรุปให้ทุกคนดูแบบสั้นๆย่อๆแล้วกันนะแบบคนเราเนี่ยแบบ ยิ้มทางน้ำตามันเป็นยังไงเนี่ยไปดูภาพกันเลยค่ะ
Little peace of mind. You dream away for a day. All I need is true. And I'm falling, calling. When I reach out, you will hold on. Was it a rainbow falling? Was it a rainbow falling? When I touch you, it will break through. Was it a rainbow falling? Was it a rainbow falling? I've been falling and I've been calling. Oh, was it a rainbow falling?
แต่วันนี้ก็มีแบบเรื่องราวของความรักล้วนๆเลยนะคะที่อยากจะมาแชร์นอกจากแบบเป็นภาพประทับใจตั้งแต่แบบพี่แต่งงานนะคะในโบสถ์หรือว่าคุณพ่อเนี่ยจูงมือเก๋เข้ามาเจอพร้อมแล้วนะคะต้องถือว่าเป็นเรื่องราวความรักของคนในครอบครัวเพื่อนสนิทคนรักของเราคือแบบเวลาแห่งความสุขอะเวลาเรามองไปรอบๆเราก็อยากจะเห็นคนที่เรารักเขาแล้วเขารักเรานะคะเพราะฉะนั้นนี่ก็จะเป็นภาพครอบครัวและเพื่อนๆของเก๋ทุกๆคนซึ่งเก๋รู้สึกว่าการเดินทางของความรักเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของความบังเอิญเลยมันคือความตั้งใจของคนรอบๆตัวที่เกิดขึ้นกับเก๋นะคะจนกระทั่งวันที่เก๋เนี่ยมาเป็นแบบภรรยาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการปรับตัวการใช้ชีวิตเนี่ยเก๋ถือเลยนะคะคือแบบผู้ใหญ่หลายคนจะพูดเสมอเลยว่าเฮ้ยแบบการแต่งงานเนี่ยมันเป็นเรื่องของแบบไม่ใช่คนสองคนนะคือแต่ก่อนก็จะคอยเถียงตลอดว่าไม่จริงหรอกความรักมันเป็นคู่นี่ก็ต้องเป็นเรื่องของคนสองคนไม่ใช่เลยความรักจริงแล้วมันต้องรักแล้วเผื่อแผ่คนในครอบครัวหรือคนสนิทด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ย KP Wifey จึงเกิดขึ้นนะคะให้เก๋เนี่ยได้มีโอกาสได้รู้จักความรักในมุมมองที่พร้อมเขาเผื่อแผ่ไปถึงเพื่อนฝูงการเดินทางไปศึกษาชีวิตคู่ของคนอื่นศิลปะการใช้ชีวิตคู่สามีภรรยาเขาเป็นยังไงนะคะการจัดของในบ้านความเป็นระเบียบการแบ่งสัดส่วนห้องนอนทุกอย่างเนี่ยคือมันสำคัญมากๆสำหรับเก๋นะคะซึ่ง KP Wifey ก็เดินทางมาตลอดไม่ว่าจะเป็นการดูแลตัวเองการดูแลบ้านการทำอาหารเก๋ก็อยากจะเป็นภรรยาในฝันของพร้อมนะคะคือทำเป็นทุกอย่างจนกระทั่งวันที่แบบ เราอยากจะมอบสิ่งดีให้กันจนกระทั่งเนี่ยค่ะขึ้นปีที่ 11 ของวันแห่งความรักของเก๋ซึ่งจะบอกว่า เป็นโจทย์ที่ยากมากเก๋ไปย้อนดูอัลบั้ม Facebook ที่เก๋ทำรูปไว้นะคะคือแบบ10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยให้ของขวัญอะไรพอมาบ้างแล้วหรือไม่ต้องรอแค่วันวาเลนไทน์เรามีของขวัญให้กันมาตลอดก็พยายามจะคิดว่าปีนี้ปี 11 แล้วอะเป็นปีแรกในฐานะที่เราเป็นภรรยาเขาจะให้อะไรดีก็ตั้งใจเลยว่าอยากจะเป็นของที่ทำเองจะให้อะไรที่ไม่เคยซ้ำที่ผ่านมาก็เลยแบบเป็นโจทย์ของวันนี้เลยค่ะว่าเป็นของขวัญวาเลนไทน์ซึ่งเก๋ตั้งใจทำให้จะบอกว่าเป็นปีแต่งงานที่ 365 วันเก๋กล้าพูดคำนี้เลยนะคะ อยู่ด้วยกันทุกวัน 365 วันจริงๆ เพราะว่าเราหนึ่งเรามีปัญหาเรื่องโควิดอยู่ในบ้านกักตัวทุกอย่างเราทำกิจกรรมด้วยกันทุกอย่างเลยเพราะฉะนั้นเก๋รู้เลยว่าของขวัญที่เก๋จะให้ชิ้นนี้นะคะหนึ่งต้องเป็นของที่พร้อมได้ใช้แน่ๆมีโอกาสได้ใช้ทุกๆวันด้วยซ้ำอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยเป็นที่มาที่แบบโจทย์ในปีนี้ที่เก๋ตั้งใจทำของขวัญชิ้นนี้ให้กับพร้อมค่ะ ฟังเรื่องราวความสวีทหวานแหววของเก๋มาเยอะมากแล้วนะคะต้องบอกวันนี้จะเป็นครั้งแรกเลยนะคะกับการเรียกว่าให้ของขวัญจากงานฝีมืองานปั้นเซรามิกถ้วยโถโอชามแบบนี้เนี่ยเหมาะมากๆและเก๋มั่นใจนะคะว่าครั้งนี้เนี่ยเก๋จะเลือกลายที่พร้อมได้ใช้จริงๆแล้วก็เรียกว่าใช้ได้ทุกวันก็คือแบบถ้วยกาแฟถ้วยชาจานแบบใส่อาหารเช้าใส่ขนมปังอะไรอย่างเงี้ยค่ะหวังว่าของขวัญชิ้นนี้เนี่ยจะประทับใจพร้อมอย่างที่บอกค่ะว่า EP เนี่ยทำเอาใจตัวเองชัดๆค่ะ ก่อนที่จะขึ้นไปทำเนี่ยเก๋ขอดูแบบว่าสร้าง inspiration นิดนึงนะคะเนี่ยเป็นเก๋มากๆเลยอะคือเก๋ชอบลายการ์ตูนนะแต่ว่าถ้าเป็นพอมนะคะพอมจะชอบเป็นตัวหนังสือลายเส้นอะไรอย่างเงี้ยแบบเนี้ย อ่ะ เก๋ได้ไอเดียแล้ว <laughs> ดูดิ ชอบอะไรแล้วเก๋ต้องแบบเก๋ชอบเป็นคนชอบอธิบายเวลาให้ของขวัญเขาชอบเขียนการ์ดถ้าเป็นเก๋ให้ใบนี้เก๋จะบอกว่าเนี่ยคือเธอนะเธอเป็น Big Brown Bear และฉันน่ะเป็นน้องน้อยตัวเล็กๆอ่อนโยนโปรดิวเซอร์ทำหน้าแหละละ ไป คือเก๋เป็นคนชอบอะไรแฟนซีแบบเนี้ยที่จงที่จับแต่พร้อมเนี่ยนะคะ ถ้าเปรียบเสมือนนะ อันนี้คือเก๋ และอันนี้คือพร้อมเลย พร้อมจะชอบอะไรเนียบๆเป๊ะๆแก้วเป็นแก้ว นี่อะไรอย่างเงี้ย เป็นคนมี pattern เป็นคนมีฟอร์ม ส่วนเก๋เขาก็จะแบบบุบๆเบี้ยวๆเนี่ยเป็นเก๋มากๆเลยอะ สิงสาราสัตว์เนี่ยจะแบบเยอะค่ะ ให้ของขวัญเก๋เนี่ยไม่ยากเลยอะมีการ์ตูนวันนี้นะเก๋ก็ happy แล้วว่าเก๋ว่าเก๋ได้ไอเดียทรงแก้วแล้วแหละในใจเก๋นะปากอดใจไม่ได้ละ มาละไฟมาละแรงบันดาลใจเกิดแล้วค่ะ เก๋รู้แล้วว่าเก๋จะเขียนอะไร มา ขึ้นชื่อว่าเก๋อะแกนะคะ เราต้อง professional นิดนึงนะคะ แล้วก็อยู่ในห้องเวิร์กช็อปแล้วของชามเจริญนะคะ และนี่ค่ะครูสอนของเก๋ค่ะ น้องบุกนะคะ แล้วก็ผู้แนะนำของเก๋น้องใหม่ค่ะ ต้องสวัสดีเป็นทางการด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ มาเลยค่ะ อย่างที่บอกว่าอยากทำอะไรพิเศษก็คือแบบอาหารเช้านึกออกป่ะพี่ทำอะไรไม่ได้ดีเลยนอกจากการปิ้งขนมปัง
ค่ะ
ก็เลยอยากจะจับจำ <laughs> อยากเอาจานใส่ขนมปัง
จาน
ใส่ชากาแฟทรงแบบนี้เนอะ
ค่ะ
แล้วก็นี่ไม้พายเดี๋ยวต้องเอายาวกว่านี้นิดนึงอะเก๋จะแบบว่าไว้ปาดเนย
ปัดเนย
แล้วก็เป็นชามแบะ
แล้วก็มีจาน
แค่นี้เลยค่ะ1 วันเสร็จไหมคะ
เสร็จค่ะอันนี้พี่เก๋จะมีดินอยู่ประมาณ2 กิโลเราสามารถเนรมิตตรงนี้ได้หมดเลย
2 กิโลเลยเหรอ โอเคค่ะวินี่คือดินเหรอคะต้องทำอะไรก่อนคะ
แล้วก็เดี๋ยวพี่อุกสอนนวดดินเนาะให้นวดดิน
อ๋อต้องนวดดินด้วยเหรอคะคุณบุก
ยินต้องนวดดีกว่าครับเดี๋ยวผมทำให้เลยดีกว่าครับ
ไม่เอาเกนวดได้ คุณบุกคะแกทำเป็น
มือเราอ่ะมันจะแต่ละคนเนี่ยความร้อนความชื้นของมือไม่เหมือนกัน
ค่ะ
ทีเนี้ยถ้าเราเป็นคนมือร้อนนะดินมันจะแห้งเร็ว
เฮ้ยแต่นี่ดินกลิ่นเนียนด้วยนะดูดิ ดูดิของครูแตกแล้วอะ
ใช่ค่ะ
เออทำไมเราต้องขิงอ่ะ
แรงเยอะแรงเยอะ
แค่นี้เราขิงทำไมก่อน
น่าเริ่มเครียดแล้วครับพี่เก๋คุณ Chollada น่าเริ่มเครียดแล้วครับ
ทำไมไม่ได้เหมือนครูล่ะไม่ยอม เสร็จแล้วนะคะนี่แค่นวดดินนะคะ
เราจะมีวิธีการตัดครับก็คือ2
ครับผม
นิ้วแล้วก็หมุน1 ครั้ง2 นิ้วหมุน1 ครั้ง
ครับผม
แล้วก็ตัดโดยใช้นิ้วโป้งเนี่ยรับ เราจะมี ที่ครึ่งอยู่ประมาณ4 เบอร์นะครับ
ครับผม
เราจะไล่ตั้งแต่ตัวนี้ที่มันมีน้ำหนักที่เยอะกว่า
ค่ะคืออันใหญ่สุด
ใช่ตัวนี้ไล่เบอร์ที่2 ตัวนี้คือเบอร์เรียบเบอร์ที่ 3 แล้วก็ตัวสุดท้ายก็คือตัวนู้นจะเป็นตัวเรียบตัวที่4
ครับ เบาสุด ครับ ใหญ่สุด โอเค เอ ครูคะ
ครับ คำว่าครับคือแบบว่า ผ้ายังไม่ตึงเลยครับ
คุณเก๋ครับ ปึ๊บอย่างนี้
ใช่ค่ะ
ไม่ต้องทำเยอะใช่ไหมคะไม่ต้องกดน้ำหนัก ปึ๊บ โปรดิวเซอร์ค่ะหัวเราะแบบว่าไม่เกรงใจเลยอะ
ผมรีบเก็บช่วงตรงนี้ให้ไหมครับ
ได้
จะได้
ได้เสร็จจะได้เสร็จ
ขอ
เชื่อผมเชื่อผม
เชื่อผม
เชื่อได้
เชื่อผมเชื่อผม
<laughs> ขอเถอะครับ
ตีขอบไปก่อนว่าเราอยากได้ส่วนไหน
ครับ ขอดูวิธีการแกะจานหลังจากตัดดินออกไปแล้ว1 2 3อึ๊บ เอ แล้วก็เอาน้ำแตะมือ
ใช่ค่ะ
จึงจึง ลบคม เฮ้ยคือมันละเอียดอ่อนมากค่ะ เจ๊จะว่าตอนที่บีบเงี้ยเงี้ยเงี้ยไม่ให้หายใจเลยนะกลัวลมหายใจ อ๋อปวดหลังอะ นี่นะคะหลังจากที่เรารีดแบบว่าดินเตรียมไว้เพื่อจะทำจานนะคะเมื่อกี้เราทำจานเล็กไปแล้วคือจานแบ่งอันนี้คือจานหลักที่จะใส่ตื่นเช้ามาปิ้งขนมปังใส่จานหลักก่อนแล้วค่อยมาแบ่งกัน2คน สิ่งที่คิดคือจานทรงนี้นะคะนี่แต่เก๋จะไม่เอารูไม่เอามีหูเพราะนี้มันดูเป็นที่เสิร์ฟไปนิดนึงเป็นจานทรงนี้นะ ต้องมีการ engrave นิดนึงนะคะคือถ้าไม่สลักชื่อนี่ไม่ใช่เก๋ KPE นี่มีความหมายนะ
ต้องความเร็ว
KPE เก๋พร้อม Eternity ค่ะ ขั้นตอนที่ยากที่สุดแล้วค่ะคุณครูบอกว่าแก้วแบบนี้คือก็เอ้ยมันจะยากเลยแค่นี้เองรู้ไหมคะว่ามันต้องตัดทีละชิ้นทำฐานทำหูและนี่ค่ะ เห็นไหมอุปกรณ์ของเราเขาเรียกว่านะทรงแก้ว เราใช้เศษกระดาษเราใช้ทุกอย่างมีคุณค่า แต่ละชิ้นเสร็จเรียบร้อยแล้วเห็นไหมคะเป็น puzzle แบบนี้นะเราจะประกอบร่างแล้ว ที่สุดแก้วพี่มันไม่พอดี พี่ไม่ยอมพี่ต้องได้สิ และนี้นะคะแก้วกาแฟของพี่เก๋เสร็จแล้วเห็นไหม เก๋เลือกโทนเฉดสีนะคะคือสีที่พร้อมชอบมากๆคือสีฟ้า นี่ pale blue sky blue แล้วก็สี blue นี่3เฉดสีนี้เขาบอกว่าต้องทาสีพื้นก่อน งาน art ค่ะงาน art ปึ๊บ และตอนนี้เนี่ยผลงานเก๋ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวให้ทุกคนเนี่ยอดใจรอแป๊บนึงเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยแค่นี้ยังไม่เสร็จ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ความตื่นเต้นอยู่ตรงนี้แหละค่ะคือเราระบายสีไปเนี่ยไม่มีการเดาได้เลยทุกอย่างสีจะปรากฏขึ้นต่อเมื่อการเผาถูกไหมคะ
ใช่ค่ะสีก็จะออกมาเป็นเหมือนชาร์ตที่เราเห็นตรงเนี้ยจะเป็นสีสันสดใสแล้วก็เราจะใช้
จานแบบนี้จะกลายเป็นแบบนี้
ค่ะ
จานที่เราเห็นสีดำๆแบบนี้นะคะจะกลายเป็นการจานสีแบบนี้
ใช่ค่ะสีขาว
และสีที่เราเห็นเนี่ยก็จะเก๋ลงไป
ค่ะ
ใช้เวลาทั้งหมดกี่วันกี่ชั่วโมงในการเผาจาน
ค่ะใช้เวลาประมาณ48ชั่วโมง
48 ชั่วโมงคือ 2 วันเต็มๆ
ใช่ ใช่ค่ะ
โอ้เพราะฉะนั้นใครที่ทำของขวัญให้ใครเนี่ยควรจะวางแผนล่วงหน้าอย่างน้อยอาทิตย์หนึ่งนะคะ
ใช่ใช่ค่ะ
เพราะเนี่ยใช้เวลาทั้งหมดเนี่ยเท่ากับ4 วันเต็มๆเลยกว่าจะได้จานเนี่ยเห็นไหมแบบ
ค่ะ
art from heart ถึงร้านแล้ว เอ้ย ขอบคุณนะพี่มันนี่ไงชามเลยขอบคุณค่ะตื่นเต้นขอแกะก่อนเลยได้ไหมอ่ะอุ้ย แก้วกาแฟของเราสองคน ป่ะ เห็นไหม เอ้ยน่ารักอ่ะของกระดอดเก๋ จานใส่ครัวซองเก๋ วันครบรอบมันว่าเลข21เฮ้ยมันเบี้ยวแต่มันมีเสน่ห์นะมันชนเก๋ตันตัน happy
ก่อนจะเข้าวาเลนไทน์เนี่ยขอเล่าเรื่องนี้ก่อนเลยค่ะ คือแต่ว่าของขวัญล่าสุดชิ้นสุดท้ายเลยนะ คือตื่นเช้ามาก็คิดแล้วว่าเดี๋ยวต้องมีของขวัญให้กันละกัน แล้วพร้อมจะเป็นคนลุกลี้ลุกลน อยู่ก็เดินขึ้นเดินลง คือตอนนี้เรายังอยู่คอนโดนะคะ ก็จะเดินขึ้นเดินลงลิฟต์แบบก็แบบเก๋จะไปเก๋ไม่ไปไหนเลยเหรอไปก็ได้แล้วแบบงั้นเดี๋ยวเก๋มานะก็คิดในใจว่าเดี๋ยวจะไปทำผมทำเล็บ กลับมาเสร็จแล้วประมาณ3 โมงเย็นก็ขึ้นมาเสร็จ เห็นหน้าทุกคนในคอนโดเลยแบบมองหน้าแบบคุณเก๋เพิ่งกลับมาเหรอคะว่าเออค่ะเขา WhatsApp มาบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวถึงบ้านนะโทรขึ้นมาบอกหน่อยนะครับอะไรเงี้ย แล้วถึงว่าถึงแล้วนะครับกำลังจะขึ้นลิฟต์ไปพอทำหน้าแตนแตน Happy Anniversary อันนี้เป็น Happy Anniversary for our first mate ก็คือเจอกันครั้งแรก เราก็ตื่นเต้นมากแบบเฮ้ยพร้อมก็ดูตื่นเต้นแบบว่าเดินรอบโต๊ะของขวัญอะแกะเสร็จปั๊บหุยตะแดนพร้อมเสียงเงี้ย
แกะเลย
surprise ครับเก๋ Limited Edition Limited Edition
มันคือ
หม้อทอดไฟฟ้า แกหันมองหน้าเงี้ยพร้อมครับ นี่เรามาถึงจุดให้หม้อไฟฟ้าเหรอครับเอาเก๋ครับก็เก๋ภูมิใจที่เป็นภรรยาผมไง เชื่อไหมพอเย็นนั้นลงมากินข้าวนะ ลงมาเสร็จทั้งคอนโดเนี่ยแบบ คือทั้งคอนโดรู้หมดเลยค่ะว่าพอให้หม้อไฟฟ้าเก๋เป็นวันครบรอบ anniversary our first met เป็นหม้อทอดไฟฟ้า limited ค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือว่า subscribe นะคะ กับเก๋อะแกที่ Chollada Channel นะคะ